นี่ก็หน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านนี่ ลูกก็เบรอเบราอย่างนี้แหละนะ หวานมากเลยนะเนี่ย นกมันไม่มาทางนี้ไง มันไปทางบ้านเราไง แต่ว่าแกก็บอกว่ามีนกเหมือนกันแหละ อุ้ยมีองุ่นด้วยนะคะ โอ้ my god มีองุ่นด้วย อ๋อ นี่ เป็นองุ่นไว้ดอง ต้องบอกถึงว่าความเปรี้ยวค่ะ เดี๋ยวเก็บไปกินกับพริกเกลือก่อน โอ้แกองุ่นแกดกมากเลย อืม อืม เอาไปดองคงจะ เออที่ที่เขาดอง ที่เขาดองรถ ที่เขาดองรถเข็นนะนะ โอ้ my god แกมีองุ่นด้วย อ๋อนี่ ลูกนี้มัน ตก มันสุกเกิน นี่สุกนี้หวานเลยนี่ หวาน ลูกนี้นะแพงนะเนี่ยน่าขายลูกละดอลลาร์นะเนี่ย ไม่ใช่ถูกๆนะคะ อืม โอ้ my god ยังเหลือ แต่ก่อนเพื่อนบอกว่าเยอะกว่านี้ตอนที่เขาชวนมานะ บอกว่ามาเก็บเอาเลยเสียดายอยู่เราเป็นคนชอบกินอันนี้มาก ชอบกินต้นฟิกมาก เออไม่ใช่ชอบกินต้นฟิก ชอบกินลูกฟิกมาก โอ้ my god ดูลูกเขา มีเยอะเลยค่ะ เพื่อนเพื่อนบอกว่าตอนแรกเขาจะเก็บไปให้เลยบอกว่าเดี๋ยวมาเก็บเอง เก็บไปบ่มก็ได้ค่ะ เพื่อนไม่กินนะ เพื่อนบอกว่ามันมีขน ถามเพื่อนทำไมไม่กินคะเหมือนเราแหละบางอย่างเราก็ไม่กินเขากิน อืมขนาดแกปลูกทิ้งๆแกไม่ได้ทำอะไรนะ เดี๋ยวจะเก็บไปกินกับพริกเกลืออยู่ อืมเปรี้ยวมากค่ะ เปรี้ยวอร่อยมันไม่ได้เปรี้ยวแบบว่า กินไม่ได้มันเปรี้ยวแบบ
It was in the past, but
อร่อยอ่ะ
it's a bit out of sales
โอ้ my god เดี๋ยว
Thank you.
เอานั้นมาเก็บ เก็บไปกินกับ อืม วิตามินซีสูงอ่า